คลิปที่เราจะทำลาบนะคะ
มีส่วนผสมด้วยอะไรบ้างคะ
ลาบเนี่ยเราเดี๋ยว เราจะต้มหนังนะคะลาบของเราก็จะมี ไส้นะคะทีนี้การต้มไส้ต้มหนังหมูเนี่ยมันก็จะมีตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะแล้วก็รากผักชีพอดีมีรากผักชีมาแล้วก็ใส่รากผักชีให้หอมนะคะ
เป็นการดับกลิ่นคาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
ใส่ไส้เข้าไปค่ะ
ไส้อ่อนครึ่งกิโล
ที่ขาดไม่ได้ก็คือเกลือนะคะลูกสาวหยิบเกลือมาเลยนะคะ ใส่เกลือนะคะปึ้ง ก็กะเอาประมาณคือทำอาหารกินเองที่บ้านนะ ลูกสาวแซวว่าไม่อะไรนะต้มนะคะก็สัก30 นาทีเรามาดูกันอีกทีค่ะ นะคะเราก็มาทำต่อนะคะหมูแดงนะคะ ใส่ผงฟูนิดนึงผงนัวนะคะแล้วก็ ใส่เกลือนะคะ ข้าวคั่วอันนี้นางเอกของเรานะคะข้าวคั่วเนี่ยเราลงในคลิปที่ผ่านมาแล้วนะคะเราตำเองอะ แล้วก็พริกขั่วที่เราตำเองเหมือนกันนะคะมะนาว6 ลูกนะคะทีนี้เครื่อง หอมของเราก็จะมีหัวหอมแดง ใบมะกรูดฝอยหั่นฝอยผักชีต้นหอมหั่นนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือ ผักชีฝรั่งหั่นนะคะ สะระแหน่ค่ะ สิ่งที่ตัวชูโรงตัวหนึ่งก็คืออันนี้เครื่องในก็คือไส้ต้มที่เราถ่ายคลิปกันตั้งแต่ต้นรายการไปนะคะแล้วก็ หนังหมูหั่นค่ะ ทีนี้นะคะในส่วนของหมูเนี่ย เราจะต้องทำให้สุกนะคะเราก็ใส่เกลือไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมคะใส่มะนาวหน่อยนะคะคนให้มันรู้สึกปรุงรส นะคะ แล้วก็ คนให้ รวนหมูนะคะให้สุกนะคะแล้วก็ใส่น้ำซุปที่ต้มเครื่องในไปเมื่อกี้ แล้วก็รวนหมูนะคะ ให้สุกค่ะ เราทำอาหารกินเองเราก็จะได้มั่นใจนะคะ จากทำอาหารกินเองนะคะรายการ ทำสไตล์บ้านๆค่ะอยู่บ้านนะคะสไตล์บ้านๆ แล้วก็ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ นะคะเมื่อ รวนให้สุกได้แล้วนะคะเป็นลักษณะนี้นะคะกลิ่นหอมมากเราก็ใส่ข้าวคั่วค่ะเอาข้าวคั่วเลยค่ะ ข้าวคั่วนะคะ ก็กะประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ
อันนี้ทัพพีค่ะแม่
ลูกแซวอ่ะอันนี้แทบปี อันนี้ก็ ใส่เครื่องในไปเลยนะคะ แม่ครัวเนี่ยได้กลิ่นหอมของข้าวคั่วเลยข้าวคั่วเราตำเองนะคะจากคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็คน ทีนี้เราก็เอาของ หอมแดงเราก็ใส่เลยนะคะ ข้าวคั่วหอมมาก ข้าวคั่ว พริกใส่ตอนท้ายนะคะ คนให้เข้ากันก่อน น้ำปลา ก็อยู่ที่บ้านรายการทำกินเองนะคะก็จะมีอะไรนิดหน่อยนะคะ จากครัวครัวไหว
แมวแม่แมว
ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะคะ
เมื่อกี้มีแมว
แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพริกก็เราก็ตำเองเหมือนกันนะคะ เผ็ดมาก เดี๋ยวเราปรุงรสตามชอบใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ นะเค็ม อะไรได้ตามชอบตอนนี้เลย ก็มี เราทำที่บ้านนะคะก็จะมีเออร์เรอร์นิดนึงก็ชิมตามชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งใส่จานค่ะ